โอ้ มันคิดได้บัดนี้
เรื่องพี่น้องระหว่างเหยื่อฉีกกระเดียนกับเหยื่อหยังนะเพิ่น
จัก
เหยื่อเป็นคือหยังไงพวกค้ำพวกหยังนี่แหละครับ เหยื่อสำเร็จรูปนะ
ตามมันเขาอยู่หม้องหันมาเนี่ยเขาอยู่ในโฮมมันเหรอ
ได้แล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพอกับผมครับ มอสพาลุยครับ มื้อนี้ก็สิมีครับ ชิงหลิว ก็สิมีเหยื่อใส่เดือนครับมาตกมื้อนี้ ก็เดี๋ยวพี่น้องมารับชมกันว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ สิพอได้ป่นบ่ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบเบ็ดประกอบหยังก่อนครับ โอเคครับพี่น้องกะประกอบแล้ว เราสิลองย้อนเบิ่ง ใส่เหยื่อพร้อมสีเดือน คันก็ยังเท่เลยครับ แต่ว่าทุ่นเกือบครับเกือบ ทุ่นเกือบ เป็นไงท่านบอย
เงียบกริบ
ว่าจังซัน พี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกัน สิได้บ่ ปลาตอดพี่น้องปลาตอด
เพราะมันรู้ความเรียนทุนบ่
จังวะ แต่มันบ่น่ามีปลาหน่อยแล้วลูกคอกมันอยู่ตรงนั้น
มันเรียนทุนแล้ว
ลูกคอกลูกคอกอาจจะเป็นลูกคอก
ลูกคอกเรียนทุน
น่าจะเป็นลูกคอกพี่น้อง
แมว ตัวนี้น่ะ
โอเคครับพี่น้องมองเมื่อกี้นี่นั่งกันพักหนึ่งบ่มีปลาตอดเลยตอนนี้ก็มา นี่ครับ เป็นแม่น้ำครับแม่น้ำปลาจีนครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวผมขอ ประกอบเบ็ดกันครับ ตอนนี้ ท่านบอยก็เฮ็ดเรียบร้อยลงก่อนเลยครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเบิ่งกันไหมครับ
มาครับมา จากที่ใหญ่มองมา มาลองเบิ่งครับว่ามันสิมีโตอยู่บ่ ครับลองเบิ่งครับ เบิ่งว่าจะเป็นจังได แหม่มองว่างเลย ต้องใช้ข้างในไฟหรอวะ
เจอพี่น้องตอดหลายเที่ยแล้ว เดี๋ยว มารุ่นกัน ไอ้ว่าต้องเอาขั้นในไพ่มาบ่อย
ข้างในไฟมันขั้นดีแต่มันถึง ตามไปไฟก่อน
รุดแล้วเนี่ยมันคันนี่แหละนะ
เตรียมแรกครับ
แต้มแรกใส่แต้มสองพี่แต้มแรก
โอ้เตรียมแรกก็เป็นบ่
เออพี่ แต้มแรกครับเอา ติด แต้มแรกครับแต้มแรกครับ เอาลงแบบสวบรวด เว้ยไป
ครับสงสัยเงี้ยเย็นอยู่พ่อมาเบอร์นี้
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเงียบๆอีกแล้วนี่ บอย พี่น้อง
รถจะตั้งครับ
เบื้องปลาครับ แบบนี้ก็กินไหม ไปเบิ้งครับ ท่านบอยก็ติดปลาตัวใหญ่ ขึ้นบ่ไหวแล้วมั้งนี่
รุดหรือมั้ง
ฮะ
ดึงอยู่ขั้นเบ็ดปุ๊บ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  รุดแล้ว
ว่าดิ้นหรือเปล่า รุดวะโอ้เฮ้ยมันดึงอยู่ได้น่ะนะ
แม่นบ่
ทุ่นมันแรงไม่ผิดเลย
น้ำเลย ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยถือปลาตัวน่ะ
เออมันอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ ถือว่า
ว่า มันตอดซื่อๆเด้มันบ่ขาบแลน
โอ้โห มีดดอกนี่ เหมือนเดิมวะ
น่ะติดมาอีกแล้วโอ้ เอาไม้ท่อนนี้ออกได้วะเนี่ย ลุ้นกันเรื่อยๆพี่น้อง
ตรงล่าง โอ้โหหลุด
ปลาฟงเลย ปลาฟงด้งเลยว่างั้นนี่รุดเบ็ดซ้ำ
โอ้โห เอามากินยังไงวะ
วัดแห้งเกินไปหรือเปล่ามันปากมันขาด
บอบ
ไปแล้วพี่น้องดึงแล้วลากแล้ว ลากแล้วลากแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ครับ เอาบอตะครับแม่นปะ เฮ้ย ไปยังอ่ะ
นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ
ไปยังอ่ะ ซื้อไปยังบอกเขาเนี่ย
ปลายังรู้ดิบ่รู้จักไหม
เฮ้ยมึงดู
ปลาแรดบ่
ปลาเลียดครับปลาเลียดน้อย
ปลาแรดครับปลาแรด
จักไม่รู้
แม่นบ่ล่ะ
จักเดี๋ยวไปก็ไม่รู้
โอเคครับพี่น้องนี่ได้มา ตัวหนึ่งครับ จะเอิ้นปลายังดอก ฝ่ามืออยู่ฝ่ามืออยู่ เดี๋ยวผมเอาออกกันครับ
เฮ้ยตัวนี้มัน
ดูว่า เบิ้งอีกพี่น้องเบิ้งอีก
เอาทุนเขาไปใส่โอ้ ยบ่แม่นเด้อ
เบิ้งพี่น้องมันเอาขึ้นอีกตัวกัน มดแดงก็หลายโว้ย
นี่ไง กินเรียนเบิร์ดหรือเปล่า
ปักไว้เลย ให้มันลากเลย
โอ้โห
ยังไง
โอ้โดน
คันว่าพันบอยก็วัดแล้ววัดดีอยู่ครับ
ว่าจะฉี่กัน
วัดบ่ติด เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆพี่น้อง เดี๋ยวผมเสียบคาไปเลย เบิ่งมันสิได้บ่ได้ ฟ้าห้องอ่ะ ตอนแล้วตอนแล้วพี่น้องตอนแล้ว
โอ้ย เห็นว่าก็ได้
ครับ เท่าไหร่ กินไกลไหม โอเคพอดีพี่ไม่อยู่บ้านหรอกเดี๋ยวไปไว้เลย308 บาทเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้ มีกี่ชิ้นอ่ะมันมีกี่ชิ้น โอเคโอเค ครับครับ
ถอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมอแต่ครับนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันโอ้ย ฟุกครับฟุก ฟุกครับ ตามเขาอยู่หมองหันมาเนี่ยเขาอยู่ในโฮมมันเหรอ
ได้แล้วครับพี่น้อง เก็บกันครับ
มันอมว้าโชว์แล้วมาโชว์ว่ะ ไปยังมึงดูมึงก็ขัดโชว์ บัว
โอ้ปันเงี้ยกัน มีทั้งมือเลย
ปลาตาบอดพี่น้อง เลี้ยวเห็นแล้วครับว่างั้น ตาบอดอีที
โอเคครับพี่น้อง ก็ ง่ายมองครับมองเมื่อกี้แดดไล่แล้วครับวังหันนี่ ครับก็ สีฟ้ามองไม้ครับ ก็เป็นของเดียวกันแหละครับแต่ขยับซื่อๆครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งมองครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลองเบิ่ง มันจะเป็นยังไง โอเคพี่น้องก็ มืดแล้วครับฟ้ามืดมาเลยครับ ผมอาจจะเก็บกล้องกันนะครับ เดี๋ยวมันมาแล้วเก็บบ่ทัน โอเคพี่น้องก็ มืดมาแล้วครับฟ้ามืดมาเลย เดี๋ยว เบิ่งหมดครับ มืดตื้อๆผมสิเก็บกล้องจักแป๊บนึงครับเดี๋ยวถ้าเกิดฝนบ่ตกเดี๋ยวผมมาถ่ายต่อครับ โอเคครับผม โอเคครับพี่น้อง ตกต่อบ่ได้ครับฝนตกแห้งเปียกเบิดเลยครับนี่ ขี่รถลุยฝนมา หาถุงห่อกล้องอย่างดีทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวมาสรุปเลยเขาได้ปลามาจากตัว อ้าวเดี๋ยวเบิ่งเลยครับ ตัวหนึ่งครับ หน้าบอกว่า สองครับ สามพี่น้องปลาซิวตัวนี้ ใหญ่กว่านิ้วซี่อีกไหมครับ ต้นนิ้วโป้ผมนะปลาซิวยังไม่ใหญ่แท้ ครับแล้วก็นี่ ที่เป็นปลาแรดครับ ปลาแรดได้มา2ตัวครับผม โอเคครับได้ซ้ำนี่แหละครับก็ ต้องหั่นง่ายมอง ปลากำลังสิมากินเบ็ดเลย ก็ฝนตก อยู่บ่ได้ก็เลยต้องกลับ ซ้ำนี่แหละครับถ้าฝนบ่ตกก็สิได้อีกอยู่ โอเคพี่น้องครับผู้ใดมาคลิปแนวนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผมนำด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็พอได้ป่นอยู่